เกียรติยศของส
ที่นี่สุพรรณบุรีเขตสาม
พท ใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุก
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม รับผิดชอบจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตอำเภอเดิมบางนางบวช อำเภอสามชุก อำเภอหนองยะไซ และอำเภอด่านช้าง
เหตุผล ประกาศตัวตน
ซึ่งมีโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด
ที่ฉันภาคภูมิใจ
จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แห่งกับอีกหนึ่งสาขา การบริหารงานใช้รูปแบบเครือข่ายสหวิทยาเขตหรือกลุ่มโรงเรียน สิบ สหวิทยาเขต ปีการศึกษาที่ผ่านมามีครูทั้งหมดมากกว่า หนึ่งพัน คน ครูอัตราจ้างตามโรงเรียนต่างๆทุกประเภทรวมเกือบ สองร้อยห้าสิบ คน นักเรียนตั้งแต่ระดับปฐมวัยอีกกว่า สองหมื่น คน อำเภอด่านช้างเป็นอำเภอเหนือสุดของจังหวัดสุพรรณบุรีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าภูเขาห่างไกล มีนักเรียนคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ละว้า นักเรียนย้ายถิ่นจำนวนมาก อำเภอแห่งนี้มีโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ภายใต้ร่มพระบารมีในหลวง เพื่อสร้างคนดีคืนให้ชุมชนและสังคมจำนวน ห้า โรงเรียน
สรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป
การประกวดการประเมินผลงานในระดับชาติ สุพรรณบุรีเขตสาม มีผลงานติดอันดับท็อป สิบ ในระดับชาติ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยกย่องให้เป็นสำนักงานเขตต้นแบบหลายด้าน พบเจอยิ้มไหว้ทักทาย งานใดๆไม่ใช่งานของใคร แต่เป็นงานของสำนักงานเขต นี่คือวัฒนธรรมของสุพรรณบุรีเขตสาม ทุกๆคนในสังกัดคือครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวสุพรรณบุรีเขตสาม พวกเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พวกเราจะไม่ปล่อยให้ใครเดินไปเพียงลำพัง พวกเรามีจิตอาสาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราจะก้าวเดินไปพร้อมๆกัน พวกเราสำนักงานเขตพื้นที่และโรงเรียน ช่วยกันรักษาระเบียบวินัยอย่างเข้มแข็ง แต่งตัวต้องเรียบร้อยสง่าสมค่าครู พวกเราช่วยกันสร้างออกซิเจนให้เกิดขึ้น
ขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ
ผมคิดว่าการศึกษานะครับเป็นเหมือน อากาศ นะครับ อากาศดีๆให้กับนักเรียนให้กับผู้เรียน เพราะฉะนั้นผมเลยให้นิยามของการศึกษาของสุพรรณบุรีเขตสามไว้ว่า สุพรรณบุรีเขตสาม area แห่งนี้จะต้องเป็น Oxygen of Education หมายความว่าเป็นอากาศที่ทุกคนขาดไม่ได้ นักเรียนขาดไม่ได้ ผู้เรียนขาดไม่ได้ เข้ามาในโรงเรียนแล้วได้อากาศที่สดชื่น ได้อากาศที่ดี เพราะฉะนั้นอากาศที่ดีหรืออากาศที่สดชื่นก็คือการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา เพราะฉะนั้นสถานศึกษาจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้กับนักเรียนเป็นการจัดการศึกษาที่ดีก็เปรียบเสมือนออกซิเจน เปรียบเสมือนอากาศดีๆที่จะทำให้การศึกษาทำให้ผู้เรียนได้รับสิ่งดีๆกลับไปครับ
คุณธรรมหลักการเหตุผล
สุพรรณบุรี เมืองยุทธหัตถี เป็นดินแดนแห่งการกอบกู้เอกราช ที่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงสู้รบกับกองทัพพม่าอย่างกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว สามารถนำผืนแผ่นดินไทยคืนมาให้เราชาวไทยทุกคน
กระเทือนทั่วพื้นดิน เลือดรินชโลมทาง เหล่าวีรชนห้าวหาญนักรบชาวไทย พ่อกูหัวใจแกร่ง ป้องแดนด้วยใจกาย แม่กูสู้เคียงถวายแม้ตายไม่เกรง
พวกเราครอบครัวสุพรรณบุรีเขตสาม น้อมระลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยสร้างพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ชาติยังไม่สิ้นชน คนยังไม่สิ้นใจ
ประทับณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม
จะให้กูไปไหนขอตามจองเว
ถึงวันสำคัญ พวกเราทุกคนจะกราบไหว้ถวายสักการะ
ร ไล่ไปผู้รุกราน ฆ่ามันไม่เหลือเดช อย่ามาให้เจอให้เห็นต้องเส้นสังเวย ศึกรบ เพื่อชาติพลี มอบวิญญาณดวงนี้เพื่อพื้นดินไทย ห่วงรัก เจียนขาดใจ จำตัดไปแม่อับต้องตายวันนี้ก็
ด้วยทรงพระปรีชาสามารถอย่างยิ่ง กล้าหาญ กล้าตัดสินใจ นับเป็นเยี่ยงอย่างของผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ กล้านำการพัฒนา นี่คือแนวทางของผู้นำทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของดอกเตอร์อำนาจเหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม
Attitude is more important genius ครับ ทัศนคติสำคัญกว่าความฉลาด ที่ผมให้เหตุผลว่าทัศนคติสำคัญกว่าความฉลาด เพราะว่าคนเราถ้ามีทัศนคติในการทำงานที่ดี นะครับ มีความคิดที่ดีต่อองค์กร มีความคิดที่ดีต่อวิชาชีพ มีความคิดที่ดีต่อเด็ก แล้วก็มีความคิดที่ดีต่อผู้ร่วมงาน ถ้าเขามีความคิดที่ดี เขาก็สามารถค้นหาความรู้ได้
คุณธรรมหลักการเหตุผล
นายอำนวยดีประสิทธิ์ นายสมชายลิ้มประจัน นายพิพัฒน์พัฒนพุทธิเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม ทั้งสามท่าน เราจะก้าวเดินร่วมกันนำนโยบาย ห้า สมรรถนะสูง เดินทางสู่ความสำเร็จ
ในเรื่องของการทำองค์กรสมรรถนะสูงนะครับเขาเรียกว่า High Performance นะครับ เราคิดถึง High Performance ในทุกระบบนะครับ ในสิ่งแรกก็คือ High Performance Student นะครับ เราคิดถึงนักเรียนสมรรถนะสูงนะครับ High Performance Teacher คุณครูสมรรถนะสูง High Performance Leader ก็คือผู้บริหารนะครับ ผู้นำองค์กรที่เป็นสมรรถนะสูง High Performance Office นะครับ ก็คือในเรื่องขององค์กรที่เป็นองค์กรสมรรถนะสูง แล้วก็ High Performance School นะครับ ก็เรื่องของโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนสมรรถนะสูง เพราะฉะนั้นในเรื่องของสมรรถนะของในแต่ละด้านนะครับ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกัน เพราะเป้าหมายสูงสุดมองไปที่ตัวผู้เรียนเหมือนกัน ทั้ง ห้า สมรรถนะ ถ้าเราสามารถทำให้สุพรรณบุรีเขตสามเป็นองค์กรสมรรถนะสูงได้ จะทำให้ทั้งสุพรรณบุรีเขตสามเป็นองค์กรที่สมรรถนะสูง มุ่งสู่ผู้เรียนเป็นสำคัญครับ
สมรรถนะสูงที่หนึ่ง High Performance Student นักเรียนสมรรถนะสูง สมรรถนะนี้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตให้ความสำคัญสูงสุด ตรวจเยี่ยมติดตามนักเรียนระดับปฐมวัยทุกโรงเรียนในสังกัด โดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ต้องอ่านคล่องเขียนคล่อง นอกจากการสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ในระดับชาติแล้ว เพื่อปูพื้นฐานที่สุพรรณบุรีเขตสาม ยังจัดทดสอบการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนอีกด้วย
อ้าวเด็กๆวันนี้นะคะเราจะสอบ อ่านคล่องกัน อ่านช้าๆชัดๆนะลูกนะคะ ถ้าครูบอกเริ่มเริ่มเลยนะคะจับเวลานะคะเอ่อให้เวลาหนูแปดนาทีนะลูก เริ่มได้เลยค่ะน้องนาริ
ภูผาใจหาย หน้าเสีย ทั้งลูก ทั้งลูกคน ลูกช้างไม่เคยอยู่ห่างกันเลย
และนักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร มีความสามารถในการคิดแก้ไขปัญหา มีทักษะอาชีพ และมีความสามารถใช้ทักษะชีวิต สมรรถนะสูงที่สอง High Performance Teacher
ลูกของสัตว์เนี่ยเรียกว่าอะไรแม่ของสัตว์เรียกว่าอะไร goat
ครูสมรรถนะสูง ครูผู้สอนพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ
อ่า goat ก็คือเป็นฟาร์มแพะนะคะ
ด้านการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อพัฒนาสมรรถนะวิชาชีพครู แสวงหาความรู้อยู่เสมอ ครูผู้ช่วยได้รับการพัฒนาสู่ครูมืออาชีพ
ทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมและการเหตุผล
ของกระบวนการทำงานนะคะ ก็คือการวางแผนความคิดสร้างสรรค์นะคะความสามัคคีนะคะต่างๆ
ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ
แต่ว่าการทำงานทั้งหมดเนี่ยนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับอุปกรณ์ที่ได้นะคะไข่เปรียบเทียบกับอะไรในโรงเรียน ไข่คือเป้าหมายนะคะ เป้าหมายในโรงเรียนเนี่ยทำยังไงให้โรงเรียนประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะ ก็คือก่อเกิดให้เกิดความสำเร็จ นั่นก็คืออะไรคะบุคลากรในโรงเรียนทั้งหมด
สมรรถนะสูงที่ สาม High Performance Leader ผู้บริหารสมรรถนะสูง
โรงเรียนวัดด่านช้างนะคะเป็นโรงเรียนต้นแบบในการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดมอนเตสซอรี่
ผู้บริหารมีความสามารถด้านการบริหารวิชาการ และเป็นผู้นำทางวิชาการ
ของสพฐนะคะ
การบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และมีนวัตกรรมทางการบริหาร สมรรถนะสูงที่ สี่ High Performance School สถานศึกษาสมรรถนะสูง มีการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย
ครับสำหรับเรื่องสถานศึกษาปลอดภัยนะครับทางโรงเรียนเราก็ได้ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก
สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ชุมชนมีส่วนร่วม สถานศึกษามีประสิทธิภาพ นำเทคโนโลยีดิจิทัลและการจัดฐานข้อมูลโปร่งใสตรวจสอบได้ สมรรถนะสูงที่ ห้า High Performance Office สำนักงานเขตสมรรถนะสูง มีวัฒนธรรมขององค์กร บุคลากรในสำนักงานมีคู่มือการปฏิบัติงาน ไอ ดี Plan โมเดลการปฏิบัติงาน มีการนำระบบเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการในการทำงานอย่างทั่วถึง จัดห้องศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองบรรณาธิการข่าว เอส พี บี สาม Face News Oxygen of Education รายการข่าวเที่ยงจันทร์สุพรรณสาม เป็นสำนักงานเขตที่มีมาตรฐาน เป็นสำนักงานเขตต้นแบบ สพฐ.มอบหมายให้เป็นเจ้าภาพการจัดทำหนังสือ สื่อแอปพลิเคชัน ภาพยนตร์สั้น กำหนดแนวทางการแก้ไขและการป้องกันเด็กและเยาวชน เรื่องการบูลลี่ เพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนในสังกัดสพฐ.ทั่วประเทศ นำไปเป็นแนวทางในการดำเนินงาน การประเมินมาตรฐานสำนักงานเขต ไอ ที เอ เอ อาร์ เอส เค อาร์ เอส พี เอ็ม คิว เอ มีมาตรฐานสูง ผลงานอยู่ในอันดับต้นๆของสพฐ.นโยบาย ห้า สมรรถนะสูงที่กล่าวมานี้ คือวิสัยทัศน์สำนักงานเขต ที่จะมุ่งพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ให้ประสบความสำเร็จ พวกเราทุกคนจะช่วยกันสร้าง ช่วยกันทำ เพื่อเด็กๆลูกหลานสพฐ.ทุกคน อ่านออก เขียนได้ มีโอกาสเรียนต่อในระดับสูง เรียนจบมีอาชีพ มีงานทำ เป็นคนดี นี่คือภารกิจของเราทุกๆคน สวัสดีค่ะ
ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อุดมการณ์ โอ บี อี ซี ประกาศศักดิ์ศรีสพทเรื่องลือไกล